มันมาแล้ว โอ้
พ่อตามมาแม่
สวัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซี อี โอ สาวด้วยเนี่ยอื
พี่โอยังเกาะ
ม อีหยังเกาะ
ยังล่ะ
เบอร์เบอร์เนี่ยอีหยังเกาะอะ
เอมิไฟเบอร์
บอกว่าแม่นอันไซเมอร์
เอาเดี๋ยวมาเร็วๆนี่ โอ้ เอามา มุกโฟกัสหน่อยนะโฟกัสหน่อยกูนะ เออหนึ่งโอ๊ยอ๊ะอ๊ะอ๊ะ
แค่กล่องก็ตอแหล่แล้วว่า
ไม่ใช่แค่กล่องค่ะ ซองก็ตะแล ตะแหล
เจ้าของก็ตอแหล
ถูกอยู่แล้ว
ประโยชน์มันคืออหย่าง
ประโยชน์มันก็ขี่
จะกินตำหุ้งกูกะขี่มาแห้งแล้วนี่คือมากินอันนี้ขี่อีกอยู่บ่
กินตับกหุ่งว่ามันผงโซเดียม
บ่
ได้ที่ผงชูรสได้น้ำปลา
บ่
กินเข้าไปนี่
เขาต้องสแต็กอันนี้แม่นบ่
สเต็ก